พี่น้องมาเด้อจ้า พี่น้องมากินข้าวนำข่อยจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคน อยู่ทั้งทั่วโลกจ้า ทุกต่างประเทศ ทั้งทุกประเทศ ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทย ฝั่งเขมร แนวกินมีหยังล่ะติพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มจ้ะ หน่อไม้ส้ม ซุปหน่อไม้ส้ม กับพริกขั่ว พริกแห้งขั่ว เผ็ดคักพี่น้อง พริกแห้งกับหอมแดงขั่ว เผ็ดจนน้ำตาแตก เอาชูรสกับน้ำปลาร้าเหยาะใส่ก็บ่เซาเผ็ด จั่งใดจั่งเผ็ดคักแท้บักพริก บักพริกอันซื้อมาแต่ตลาดนัด แล้วก็บักพริกอันนั้น แล้วก็บักพริกเอามาแต่บ้านจ้ะ เผ็ดคัก พริกหยังจั่งเผ็ดค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เต็มโต๊ะอีกคือเก่าจ้ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ มันฮ้อนอยู่ อันนี้มากะ กระดูกหมูอบน้ำผึ้งจ้ะพี่น้อง อบเองเลยจ้ะนี่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่เขาเจ้าใส่ถุงให้มา เฮาซื้อกระดูกหมูที่เขาเจ้าหมักแล้ว เขาหมักเครื่องแล้วจ้ะ บ่แม่นเครื่องอันนี้เด้จ้ะ มันเป็นเครื่องคล้ายๆ หมูอบน้ำผึ้ง นุ่มๆ พี่น้อง โอ้ย อบแค่ 25 นาทีเอาออกมาเด้อพี่น้องเอ้ย นุ่มแฮง ละลายในปาก เอามาฮอดเขาก็มาเหยาะน้ำจิ้มอันนี้ลงจ้ะ น้ำจิ้มในถุงของเขานี่ มันเป็นคล้ายๆ น้ำจิ้มข้าวหมูแดงจ้ะ นี่พี่น้อง แซ่บๆ จ้ะ กินกับกระดูกหมูอบ ข้อยกินไปแล้ว ซีกใหญ่หนึ่งยังอยู่สามซีกจ้ะนี่หนึ่ง เอ้า นั่นซีกหนึ่ง นี่อีกซีกหนึ่ง นี่ซีกหนึ่ง แก้เผ็ดจ้ะ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าว เข้ากันวันจันทร์อีกจ้ะ มื้อนี้ เห็นแต่แนวกินบ่เห็นคนเลยจ้ะ กินข้าวเหนียวอีกแล้วข่อยมื้อนี้ น้ำตาลหลายหลายในข้าวเหนียว นัวขนาด พี่น้องเบิ่ง โอ้ย โอ้ย เบิ่งเตี้ยพี่น้อง กระดูกจนร่อนจ้ะ นุ่มปานใด นุ่มมาก นุ่มจนกระ อบไปอบมากระดูกหลุดพี่น้องเอ้ย บ่ได้โม้ บ่ได้คุยเด้อจ้าเบิ่ง เขาเจ้ามักใส่อิหยังบ่นี่ ได้ใจข้อยแฮงสำหรับคนแข้วบ่ดี อันนี้ เดี๋ยวเบิ่งคือแห้งๆ แต่บ่แห้งครับ บ่ทันได้กล้าเม็ดผัก เว้าต่อ บ่ทันได้กล้าเม็ดผักเม็ดหยังอยู่พี่น้องเอ้ย หมู่เขาเจ้ากล้าไว้กะ เสาน้ำแข็งมันเย็นจ้ะ ถ้าบ่เปิดไฟให้ ในบ้านก็ยังผิงไฟดังไฟอยู่จ้ะ เล็บมือดำดำบ่ดำดอกพี่น้องคอยทาสี นัวแฮง เทื่อแรกเขาว่าสิอ่อมล่ะพี่น้องอ่อมไก่บ่